อื่นในตอนนี้เราไปต่อกับทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ ทางด้านกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะคะระบุถึงภาพรวมในช่วงวันนี้วันอังคารนะคะการดีดขึ้นมาในครั้งนี้เป็นดีดแบบไหนนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นดีดขึ้นมาในวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะดีด
ก็มันเป็นมันเป็นการขึ้นของขนาดกลางขนาดเล็กนะ
ค่ะ
นะโดยตัวเซ็ตจะขึ้นมาแต่เซ็ตห้าสิบก็ไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายนะ
ค่ะ
เป็นเส้นราคาเดียวกับกับตัวของตัวตัวเอ็มนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นธีมเดิมๆนะครับว่ามันก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรนะฮะ
ค่ะ
ที่ทำให้มันลงไปคือมันก็รอระหว่างที่รอเนี่ยวอลุ่มน้อยๆมันก็เล่นกันได้ฝั่งไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะหุ้นที่จะเล่นเนี่ยมันก็เราเห็นว่าเซ็ตขึ้นมาเนี่ย หุ้นตัวใหญ่มันก็ประคองขึ้นมาตัวละนิดตัวละหน่อยนะ
ค่ะ
แต่หุ้นที่เริ่มมาก็จะเป็นหุ้น ขนาดกลางขนาดเล็กนะ บีอี
ค่ะ
เอ็ม เริ่มมาแล้วเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นะมันก็ คือเป็นเป็นฤดูกาลของการเล่นหุ้นพวกนี้นะครับ
ค่ะ
นะเริ่มมาทีละตัวละตัวขนาดกลางขนาดเล็กซึ่งหุ้นพวกนี้มันยัง มันเหมือนกับว่ามันต้องขึ้นต่อไปอีกนะครับมันยังขึ้นไม่จบมันก็จะเป็นตัวที่ดึงเซ็ตขึ้นไปนะฮะ แต่หุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่ามันก็ไม่ไม่ได้ขึ้นไปไหนนะฮะวนเวียนอยู่ไม่ไม่ทำนิวไฮนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาประคองอินเด็กซ์ไป ไป ไม่ให้หลุดเส้นสิบวันนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ตอนบ่ายก็ได้ขึ้นไปก็ชน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ก็ย่อลงมาอีกนะครับ คือคือในขณะที่การเล่นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย ตลาดต้องการแค่ sideway นะฮะตลาดไม่ต้องการ index ที่ขึ้นเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะของการ index ก็จะขึ้นขึ้นลงลงในกรอบสิบจุดยี่สิบจุดนะอยู่แถวเนี้ยแล้วหุ้นก็จะจับตัวนู้นตัวนี้มาเล่นนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นภาพแบบนี้ในทุกรอบนะฮะ
อืม
ก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรว่าจะต้องขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือตัวเซ็ตนะครับแต่แต่หุ้นนะนะฮะก็เราก็จะเห็นว่าหุ้นขนาดใหญ่ก็ไม่ได้ขึ้นอะไรนะฮะเว้นแต่ขนาดกลางนะครับ ไอ อาร์ พี ซี Top อะไรพวกนี้นะครับมันก็ยังขึ้นได้อยู่นะฮะ บีอี
ค่ะ
เอ็ม นะครับเมืองไทยนะฮะ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ
อืม
ซี พี เอ็น พวกนี้นะครับก็ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่า ที ที เอ พี เชียดนะฮะ พี เชียดเมื่อวานก็แท่งเขียวสวยนะฮะแต่สรุปว่าตอนนี้เขาเล่นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นั้นทีเฟกมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะมันก็เวียนอยู่ในกรอบตรงนี้นะฮะสิบจุดสิบห้าจุดประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
คือไม่ต้องไปไล่ลองอ่ะสรุปว่าอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อฮะ อืม อ่ะ
ไม่ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะครับคุณมอน
ค่ะ
เป็นปกตินะ
แต่ปตทนี่กระชากสุดๆเหมือนกันนะคะพี่เมื่อเช้า
ก็ก็กลับลง
ลงไปสามศูนย์หนึ่ง
ก็นี่ก็ลงมาสามศูนย์สองอีกเห็นไหมฮะว่ามันมันไม่มันไม่ได้แบบว่า
ดึงกลับมาห้า
อ่าไม่ใช่ไปถึงว่าจะลากหุ้นปตทขึ้นไปทำ new high เลยมันไม่ใช่ฮะแต่มันก็ขึ้นต่อมันก็ขึ้นไม่ไหวแล้วด้วยปริมาณการเทรดที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
volume ของการเทรดของตลาดที่ไม่ได้มากนะครับ
ค่ะ
แต่มันยังไม่ลงนะเราจะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยยังไม่ได้มีการขายหุ้นออกมานะฮะ
ค่ะ
อันที่สองต่างชาติก็ยังไม่ได้ short future เป็นแสนสัญญาเนี่ยออกมานะครับเพราะนั้นเราจะบอกว่าหุ้นมันจะลงลงได้ไงเพราะคนที่เขามีหุ้นอยู่นะเขาไม่ได้ขายนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าแต่เขาก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราก็อธิบายว่าแต่วันหนึ่งเขาขายนะเราก็ไม่ต้องไปกังวลนะว่าเขาจะขายได้หรือขายไม่ได้เพราะกำไรของเขามันมาจากสามส่วนกำไรตามแลกกำไรตามแลกเปลี่ยนนะฮะกำไรจากการตราสารหนี้กำไรจากการการเทรดหุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขา match ตั้งออกไปเขากำไรเขาจบเลยนะฮะเพราะว่าเขาเป็นนักลงทุนขนาดใหญ่เวลาออกเขาออกเวลาเข้าเขาเข้าเป็นเขาต้องเป็นเทรนด์นะฮะเขาจะมาเล่นแบบแบบเราอะไม่ได้นะเหมือนรายใหญ่เขาเล่นหุ้นเขาต้องเก็บหุ้นแล้วก็เล่นไปยาวๆถูกไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซื้อเขาก็จะซื้อซื้อซื้อขายเขาจะขายขายขายนะฮะ
ค่ะ
แต่เขาได้เปรียบเราที่ว่าเขาเขาได้เปรียบสามารถกำไรจากการแลกเปลี่ยนได้นะครับเป็นตัวหลักนะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับผมไม่ได้ดูว่าว่าตลาดมันจะวิ่งขึ้นต่อไปยังไงนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็คือค่ะ
เพียงแต่มันปิดสูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เมื่อไหร่นะฮะแล้วค่อยมาพิจารณาใหม่นะครับว่าข้างบนเนี่ยต้องขยับกรอบขึ้นไปละนะครับแต่แต่ถ้ายังไม่ปิดสูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กรอบก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะฮะ
ค่ะ เอ๊ะทำไมเขาบอกว่าเสียงคุณของคุณนิพนธ์เบามาก เหมือนอยู่ในห้องน้ำพี่นิพนธ์อยู่ห้องน้ำเปล่า
เปล่าครับ
อ๋อเหรอ
อยู่ในห้องทำงานปกติครับ
มีคนถามอ่ะ
เสียงเบาคือคืออย่างนี้ฮะถ้าถ้าโทรเข้ามาโทรเข้ามาที่มือถือเนี่ยนะจะไม่เบาแต่โทรเข้าเครื่องเครื่องออฟฟิศจะเบานะฮะ
อ่ะ อันนี้โทรเข้าเครื่องเหรอ
อันนี้เนี่ยนี่อยู่มือถืออยู่นะฮะ
อ๋อ มือถือใช่ไหม ดังอยู่ใช่ไหมฮะ
อันนี้แรงยังฮะน่าจะแรงแล้วนะ
น้องๆที่ถามมาใน Facebook อ่ะ แรงยังตอบพี่ม่อนด้วย
คือเสียงที่บอกว่าเบาเนี่ยมันต้องไปดู balance ของการปรับเสียงของทางสถานีกับทางทางเนี้ยนะฮะว่าเป็นไงนะฮะ
ไอตัวรับอ่ะ น้องๆ เปิดเครื่องน้องเองอ่ะ รับเสียงดังหน่อยนะ
ใช่ ตัว อ่าตัวรับต้องให้ดังนิดหนึ่งนะครับ
iPhone อ่ะ iPad iPhone อ่ะ
แต่เสียงคุณม่อนเนี่ยแบบกล้องหูผมเลยอ่ะ
โอ้ยขอโทษขอโทษ ไม่ได้พูดเสียงดังนะ เป็นผู้หญิง
ใช่ใช่ผู้หญิง
ผู้หญิงก็โชคหกห้างอีกแล้วอะว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้หญิงนุ่มนวล
มันนวลเหมือนบิดผ้า
ใช่เหมือนผ้าที่ซักแล้วแต่ยังไม่ได้รีด
ซักแล้วยังไม่ได้บิด <laughs> ตายแล้ว
แล้วก็กองกองไปด้วย
กระบิดกระบวย แล้วก็เหยียบซ้ำๆซ้ำใช้ขา
เอาว่ามันมันขึ้นมาก็คือตลาดมันยังมันตับอะไรไม่หลุดเส้นสิบวันไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้ไอสัญญาณที่มันแสดงออกมาที่เป็นสัญญาณขายเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ได้ถูก
ค่ะ
confirm นะฮะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นสัญญาณ reversal นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเราฟังเทปเราก็ไม่ได้ confirm ว่าเป็น reversal ใช่ไหมครับ เพราะว่าพอมันลงมาปั๊บแล้ว
ค่ะ
volume มันหายเลยไงฮะมันก็เหมือนกับว่าเมื่อวานเนี่ย volume มันน้อยมันก็เหมือนเป็นตูดนะฮะ
ค่ะ
เป็นเป็นตูดที่อยู่บนบนสวรรค์นะฮะซึ่งมันก็สามารถจะดันหัวสูงขึ้นไปต่ออีกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูตามข้อมูลต่างๆมันก็ยังแบบ คือถ้าหุ้นมันจะลงเนี่ยมันต้องเป็นการขายของต่างชาตินะฮะ
อืม
กับ prop trade นะฮะไม่ใช่การขายของสถาบันในประเทศสถาบันในประเทศเนี่ยขายเพื่อวนเงินกลับมาซื้อใหม่
อืม
นะฮะคือเขาเรียก สถาบันในประเทศเขาเรียกเรียกแบบว่าตีวนอ่ะตีวนนะฮะเพราะเขามีหุ้นเยอะสุดใช่ไหมฮะเขาจะวนไป ฝรั่งเนี่ยจะเล่นเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่นะครับ
ต้องเปิดเสียง
prop trade ก็เล่นเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่นะฮะแต่สถาบันเนี่ยมีหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กมีครบหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเขาก็จะวนไปเอาเงินวนไปตัววนไปตัวนี้แบบ เพราะว่าเขาติดสูงอะนะฮะสรุปนะฮะ
ต้องเปิดเสียงพี่นิพนธ์ดังๆหน่อย
นะฮะก็ก็จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
สรุปว่าตรงนี้ตราสารที่น่าเล่นเนี่ยก็คือว่าเอาเงินน้อยๆไปเล่นหุ้นหุ้นหุ้นเล็กที่เขาเล่นกันอยู่นะครับ
อ่ะ
หุ้นกลางก็ได้เห็นไหมหุ้นกลางอย่าง ไอ วี แอล ใช่ไหมครับพอผ่านยี่สิบห้ามาก็วิ่งขึ้นมาเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
หรือว่าเราพูดถึง จี พี เอส ซี เห็นไหมครับ
อืม
มันก็กำลังขึ้นไปขึ้นตามสไตล์ของหุ้นแต่ละตัวนะฮะแต่เราจะเห็นว่า ตอนนี้ถ้าแบงค์ขึ้นนะ เคแบงค์ก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าขึ้นมาวันนี้ไม่ขายพรุ่งนี้ลงอีกแล้วทำนองนี้นะครับแต่แต่ยังไม่ลงนะครับ
ค่ะ ฮะ มีคน
ก็จะเป็นแบบนี้
ลองของอะค่ะ
ครับ
ลองของกับพี่นิพนธ์นิดหนึ่งเขาบอกว่าซูเปอร์เป็นแท่งอะไรของเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูให้น้องๆก็ฝากประเด็นคำถามแท่งแดงหรือยังอะไรโดจิแดงหรือเปล่า
ว่า นะครับ แท่งนี้ของซูเปอร์ใช่ไหมครับก็เป็น
ค่ะ
doji ที่อยู่ข้างบนนะฮะแล้วว่า volume มากอันนี้บอกว่าเจอแรงขายละ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พ
อ่าตลาดเจอเจอแรงขายแล้วนะครับ
อืม
เจอแรงขายแบบมีนัยสำคัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
คือถ้า doji แท่งนี้แต่แท่งไม่ลงจะไม่มี volume นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นแรงขายแบบมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดแปดก็จะเป็นแนวต้านแล้วนะครับ
พลอยดูดูอันนี้เลยน้องน้องพลอยเข้าไปดูกราฟ
แล้วก็อยู่ที่ขนาดของการที่ เอ่อ overbought ค่อนข้างจะเยอะ แปดสิบแปด แต่คุณแบบนี้ดู indicator ไม่ได้การขึ้นลักษณะชักธงขึ้นไปแรงนะฮะเอาเงินดันขึ้นไปเลยนะครับแต่ ก็ไม่ ตรงนี้บอกว่า หนึ่งเจ็ดแปดนะคือขึ้นคอนะฮะ
อืม
ถ้าจะขึ้นไปต่อเองก็ต้องเทรดเป็นวันละ สองพัน ล้านอะไรเงี้ยเทรดใส่ volume ขึ้นไปเลยนะ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครห้ามนะก็ทำได้นะครับ บอกหมดแล้วนี่ว่าทำอะไรใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เออก็ทำให้เนียนๆหน่อยแค่นั้นเอง
เฮ้ยเขามี story รองรับนะตลาดไม่จับเขาหรอก
ออ story ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับออเดอร์นะฮะ พร้อมเปล่า
อ้าว เจ้าซูเปอร์เอาไงบอกแล้วเจ้า
ไม่พร้อมเปล่าผมไม่ได้ไปยุ่งเลยเขานะก็คือคือพร้อมเปล่า
ค่ะ
คือคือเราก็จะเห็นว่าสุดท้ายเลยเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไรตามๆมาถ้าเครื่องมือไม่พร้อมนะฮะ
เออ ค่ะ
มีกองทุนถือไหม
เออ
มีออเดอร์จากสิงคโปร์ไหม
โอ้ยเขามีครบเตรียมพร้อม
ปีครบก็โอเคนะฮะ
สตอรี่พร้อม
ใช่แต่ก็มีเคยมีอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทพื้นฐานนะดีเลยนะ
ค่ะ
เขาซื้อมาจากสิงคโปร์นะ
ค่ะ
แล้วถูกจับแล้วด้วยปั่นหุ้นยูนิคคอนสตรักชั่นนะฮะ
ค่ะ
รอบก่อนเลยก่อนได้ขึ้นจากหกบาทมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็เครื่องมือไม่พร้อมไง
อืม
พื้นฐานดีทุกอย่างดีหมดแต่เครื่องมือไม่พร้อมนะฮะ
พอ
แล้วเพราะฉะนั้นหุ้นหุ้นน่ะพอมันอยู่ในมือรายใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถามว่าอ่ะมันจะออกไปได้ยังไงจากมือรายใหญ่
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันมันก็มันก็ต้องวนออกนะฮะคนนู้นซื้อคนนี้ขายคนนี้ซื้อคนนู้นขายมันหุ้นขึ้นต่อไปได้ยังไงล่ะ
ค่ะ อืม
อ่าเวลาขึ้นมันก็ต้องเอา volume โชว์ขึ้นมาว่าเฮ้ยมีคนเข้ามาเล่นเยอะๆมันก็โยน volume โยนกันไปโยนกันมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วมันทำอยู่สี่ห้าคนนะตลาดเขาตรวจเขาก็เจอดิ
อืม
คุณตรวจมาจากไหนเขาก็เจอไง
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ไหมเหมือนหุ้นบางเล็กๆเล็กๆบางตัวนะ หุ้นเล็กๆบางตัวก็ก็แบบว่า
ค่ะ
สัดส่วนของการถือหุ้นนักลงทุนต่างประเทศนะฮะ
อืม
ก็ต้องค่าห้ามเกินเท่าไหร่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามเกิน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต่างประเทศเพิ่งถือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองแต่ไปไปซื้อผ่านอะไรนะครับ ไปซื้อผ่านกระดานต่างประเทศนะ
อืม
ซื้อได้ไง
ค่ะอ่ะ
เออมันมันมันไม่มันมันคือทั้งหมดอะอย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาโง่ไง
ค่ะค่ะ
อันนี้เราเราไม่ได้พูดถึงซูเปอร์นะครับเราพูดเรื่องทั่วไป
ค่ะ
ซูเปอร์เราบอกว่าอ่า เป็นแท่งนี้นะครับเป็นแท่งโดเป็นแท่ง doji นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แท่ง doji เล็กๆนะครับอ่า
อืม
อ่าจะ confirm การลงพรุ่งนี้ต้องเป็นแท่งแดงใหญ่ๆพร้อมด้วย volume อีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่ลงนะครับไม่เป็นแท่งแดงก็คิดต่อได้อีก
อืม
นะฮะแต่กลยุทธ์ขายก่อน
อืมกลยุทธ์ตอนนี้ขายซูเปอร์ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆที่รัก
ขายก่อนขายก่อนฮะเราเราดูแถวนี้เราดูแถวนี้อยู่แล้วเราดูบาทจะจะบาทเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบสองอยู่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วมันจะเอากระท่าของเราจะท่าเปิดโดดนะฮะ
อืม
ถ้าเปิดโดดแล้วขายก่อนเถอะไม่ค่อยผิดหวังหรอกถ้ามันทำหายเยอะๆนะโดยเฉพาะถ้ามันเล้าใจนะ
ค่ะ อ่าพรุ่งนี้อ่ะ
เออมันเล้าใจ
อ่า
ถ้าพวกนี้ข้างแดงก็จบเลยนี่เขาเรียกอีวิ่งตาของแท้นะ
ค่ะ
ของแท้
ของแท้ลักษณะนี้ใช่ไหมฮะ
ของแท้เนี่ยแท่งเขียวแท่งเขียวแล้วก็โดจิแล้วก็เดี๋ยวเจอแท่งแดง
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว กลับไปดูกราฟกราฟซูเปอร์เดี๋ยวนี้เลยค่ะน้องพลอยอ่ะอ่ะอ่ะ
เออใช่ ใช่ เห็นไหมแท่งแรกแท่งเบาๆเป็นแท่งเขียวใหญ่ใช่ไหมฮะพร้อมด้วย
ค่ะ
volume นะฮะแท่งนี้เป็น
ค่ะ
doji นะครับอยู่ข้างบนเลยอันนี้ evening star ของแท้ถ้าพรุ่งนี้เป็นแท่งแดงนะฮะ
ถ้าพรุ่งนี้แท่งแดงใช่ไหมคะ
ใช่ของตลาดหลักทรัพย์มันไม่ของเซ็ตมันไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมายนะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่เนี่ยชัดนะฮะ
อืม
อันนี้มันก็กลายเป็นว่าแบบหนึ่งแท่งกับแบบสองแท่งนะฮะ คือถ้าเป็นเป็นทุนพื้นฐานแบบปตทเนี่ยอันนี้ฟันธงได้เลยว่าลงแน่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่พูดมีเจ้าอย่างนี้ก็ต้องดูเขาต่ออีกว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นแท่งแดงหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับตอนนี้ถ้าเราให้น้ำหนักเราให้น้ำหนักกับทาง
อ่ะ
ทางเทคนิคคือประธานปิด low ดีกว่า
อืม
เปิดโดดีกว่าอย่างเงี้ยเราก็ขายไปก่อนสิ
ค่ะ
เราจะไปรอแท่งแดงทำไมล่ะพรุ่งนี้ถ้าแท่งแดงบาทห้าสิบเราทำไงอ่ะ
โอเค โอ้โห มันสุดยอดเลย
ใช่ไหมครับ
หุ้นแซ่บเวอร์ อ่ะ
ก็หุ้นตัวนี้ไม่ใช่เทคนิคจับไม่ได้นะก็จับมันตั้งแต่ breakout มาขึ้นสาม
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ breakout มาละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ overbought ก็ขายหุ้นในเขต overbought ที่อยู่ที่แปดสิบหกอ่ะ ไอ้นั่นอยู่แปดสิบหกอ่ะมันบอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งก็ต่ำกว่าตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่คราวนี้เวลาเราเล่นหุ้นเรามีปัญหาว่าเราต้องขายแล้วมันจะต้องลงเลยนะพอซื้อแล้วมันต้องขึ้นเลยคุณเป็นเซียนมาจากไหนเลย ไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
เพราะหุ้นมันมีหลากหลายนะครับหลากหลายประเภทนะฮะ
ค่ะ
มันมันไม่มันมันไม่ได้ทำเทคนิคเหมือนกันทุกตัวหรอกนะไม่พูดหลายตัวนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เล่าให้ฟังสรุปว่าผมขาย ถ้าอันนี้เป็นหุ้นพื้นฐานนะ ผม short
ค่ะ
single stock นะฮะ
ค่ะ
ผม put แต่ผมทำทุกอย่างเลยถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานนะ
อืม
ผมชันแบบนี้
มีคนแซวพี่นิพนธ์อยากเป็นก้องนูโวเหรอ เสียงมันก้องก้องอยู่
อ่าเสียงก้องนี่เกิดจากอะไรนะ
ค่ะ
เสียงสะท้อนเขาสามารถปิดได้นะ
แต่เสียงพี่ม่อนแปรนแปรนคนเดียวเขาบอกเอาเสียงพี่ม่อนเบาๆ
เลยฮะ
เสียงพี่นิพนธ์เยอะๆแม่
เสียงสะท้อนมันเกิดจากอะไรในในเขาเขาก็จะปรับได้นะครับเพราะผมจะบอกคุณนุ้ยไปจากคุณนุ้ยเสียงสะท้อนกลับนะฮะ
ค่ะค่ะ
เขาก็จะไปปรับอะไรเขาสักตัวหนึ่งนะอันนี้บอกไปหมดไปได้เดี๋ยวพวกสายกินเนี่ยไม่มีงานทำ
อ่า อ่าคุณ Sound Engineering ของช่อง
ใช่เราต้องจัดเอง
<laughs> น้องซาวอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจ้างผมไปเป็นสายกินเนี่ยอีกนะ
ค่ะ ทีนี้ตลาดใกล้จะปิดแล้วนะฮะ ก็กำลัง
ครับ
call market กันอยู่ในตอนนี้ ปตทเป็นจังไดบ้างเด้อ
ก็คือ ปตทนะครับ
ค่ะ
พูดถึงตอนนี้ก็บอกว่าตลาดขึ้นต่ออยู่นะปตทปิดสามศูนย์สองนะ
ค่ะ
นะครับเซ็ตจะปิดปิดก็คือสิบจุดบวกสิบจุดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะเล่นต่อพรุ่งนี้ก็ขึ้นต่อได้นะไม่ได้มีปัญหาเลยนะ แต่หุ้นที่ขึ้นน่ะมันก็จะเป็นหุ้นแบบหุ้นใหญ่จะขึ้นแบบกระจายกระจายตัวละจุด
ค่ะ
บาทสองบาทบาทสองบาทเลยไม่ได้ขึ้นเยอะนะฮะแต่หุ้นที่จะขึ้นเยอะคือพวกนี้ให้ดู
ค่ะ ค่ะ
บี อี เอ็ม นะครับดูนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ดู บี อี เอ็ม
บีเอ็ม มามากี่วันแล้วอ่าเป็นแท่งเขียวแรกเลยแล้วก็
ขอไอ้น้องปริ้น
เอาว่ายังไง ทำท่าเบรกแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
คืนนี้ก็ไปได้พอสมควรนะ
ค่ะ
นะครับ ขึ้นต่อไปได้พอสมควรเราเราดูอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าหุ้นหลายตัวมันยังขึ้นต่อได้อีกนะครับ มี บี เอ็ม มามีอะไรมาอีกนะครับ
อืม
จี พี เอส ซี ก็สามสิบสองก็บอกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ่ามาดูตัวตัวเล็กหน่อย พี เอส แอล นี้ดูให้คนที่มีหุ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็โอเคนะ confirm ว่าพรุ่งนี้ขึ้นต่อนะ
ค่ะ
ที ที เอ นะครับ ก็มาท่อนท้ายนะนี่ดึกขึ้นห้าแล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อเช้าก็มีคนถามเหมือนกันก็ต้องขึ้นต่อนะขึ้นต่อ
ใช่ใช่ อืม
ทีท่าขึ้นต่ออยู่นะครับ
อืม
สรุปว่าเวลาเราเล่นหุ้นในแต่ละขณะนะฮะแต่ละช่วงของของของอะไรนะของอินเด็กซ์ที่ขึ้นมานะฮะ มันจะเปลี่ยนกลุ่มเล่นตลอดตอนนี้มันเป็นกลุ่มของขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
โดยหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ มันก็แค่ rebound ขึ้นมานะฮะ rebound ขึ้นมาเพื่อประคอง SET Index นะครับแต่เดี๋ยวมันก็จะสลับกันลงไปอีกนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกเขาเรียก sideway นะครับ
ค่ะ
เขาเรียก sideway มันขึ้นมาอิ่มแล้วคือหุ้นหุ้นใหญ่ๆส่วนใหญ่เป็นหุ้นพื้นฐานนะฮะเพราะฉะนั้นพอประกาศผลการดำเนินงานออกมามันก็ซึมซึมซึมนะฮะ
ค่ะ
แต่ในกลุ่มของที่เป็น sideway อยู่ sideway up อยู่ที่ พี ที จี ซี Top ไอ อาร์ พี ซี ครับกลุ่มโรงกลั่นที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะว่าจริงๆแล้วกลุ่มนี้ในในทางพื้นฐานมันเป็นตัวที่ ที่ได้รับผลประโยชน์จากการ การการลงของราคาน้ำมัน
ค่ะ
นะครับมีคนใช้รถมากขึ้นเพราะน้ำมันถูกไงนะฮะ
ค่ะ
พวกนั้นมันจะได้ประโยชน์นะพอใช้รถมากขึ้นปิโตรเคมีก็ดีขึ้นยอดส่งออกรถยนต์เราในที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ
ในเดือนมีนาก็ส่งออกรถยนต์นะที่ที่มันโตนะฮะ
อืม
มันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มโรงพยาบาลมันก็ลงมาลงมาก็ดูถ้าเป็นตูดก็ซื้อกลับไปเพราะหุ้นกลุ่มนี้เป็นขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องไปดูเรา เหมาะกับจะเล่นหุ้นกลุ่มไหนนะฮะ
ค่ะ
เราไม่เหมาะกับทุกกลุ่มหรอกนะฮะ
ค่ะอ่า
บางคนเขาก็รอเล่นหุ้นปั่นนะอีกสี่ปีห้าปีของเขา
ค่ะ อืม อ่ะแล้วก็ส่งท้าย เอส ห้าสิบ ใช่ไหมคะวันนี้ว่า
อ่า เอ็มสิบหก นะครับ เอ็ม สิบหก ที เมื่อวานที่จำได้ไหมครับตอนปิดตลาดนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าถ้ามันปิดสูงกว่านะครับ แปดเก้าสามจุดห้า ใช่ไหม
อืม
มันจะขึ้นใช่ไหม ในระบบนะฮะระบบเมื่อวานมันปิดเท่าไหร่เมื่อวานมันปิดสูงกว่าถูกไหมครับเป็นแปดเก้าสี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันปิดสูงกว่าไงคือคนดูระบบดูนะครับ บอกว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานถ้าฟังเราเราบอกว่าถ้าปิดสูงกว่า แปดเก้าสามจุดห้า เนี่ยเดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันปิดต่ำกว่า แปดเก้าศูนย์จุดเก้า เดี๋ยวมันจะลงนะฮะ เมื่อวานตอนเย็นมันปิด แปดเก้าสี่จุดหก สูงกว่าถูกไหมครับ
ค่ะแล้วตอนเช้า
มันไม่หลอกหรอกมันไม่หลอกหรอกแต่ระหว่างวันที่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นนะฮะที่ระบบเราเนี่ย time frame เนี่ยเป็น time frame ที่เพะที่สุดนะฮะ ขึ้นอยู่แล้วตอนนี้ก็ยังบอกว่าอย่าเพิ่งไป short ใส่มันนะมันยังขึ้นอยู่นะ
ค่ะ
นะครับ โดยมีแนวต้านที่ที่เก้าศูนย์หก นะครับ ตัว stop loss เนี่ยก็เก้าศูนย์หกแนวต้าน เก้าศูนย์เจ็ดจุดห้า นะฮะแนวต้านต่อไปนะครับ
ค่ะ
แท่งเทียนของ Daily Chart ก็เป็นแท่ง doji แล้วก็เป็นแท่งเขียวนะฮะแนวต้านอยู่ที่ เก้าศูนย์เจ็ดจุดห้า นะครับ สัญญาณ indicator ของ ของ Daily Chart ก็บอกว่ายัง rebound ไม่จบนะ
อืม
ทีนี้พอเราไปดูเนี่ยเราไปดูบอกว่า โอ้ยเซ็ตห้าสิบ เก้าศูนย์สอง อ่าตัวเซ็ตห้าสิบ เก้าศูนย์สาม โอ้มันไม่มี discount นะฮะ ไม่มี discount แล้วใกล้จะเป็นพรีเมียมมันไม่เกี่ยวนะฮะไม่ต้องไปดูนะฮะ เทรนมันยังขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะไปจัดการทีหลังเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะนี้มันอาจจะบอกว่ามันแพงก็จริงเนี่ยแต่
อืม
โมเมนตัมที่มันส่งขึ้นไปมันยังบอกว่าอย่าเพิ่ง short
อืม
นะครับ โดยเฉพาะที่เราคุยกันโดยสัมมนานะครับว่าโดยเฉพาะถ้าใน Daily Chart เนี่ยนะครับ มันปิดสูงกว่าเท่าไหร่นะครับคุณม่อนจำได้ไหมฮะ คือระบบของเราเป็นระบบ stop loss ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าปิดสูงกว่า เก้าศูนย์สองจุดห้า นะฮะ มันจะขึ้นต่อนะครับ เพราะนั้นใครที่ run trend มาก็ต้องปิดไปก่อนถูกไหมครับ มันปิดสูงกว่า เก้าศูนย์สองจุดสี่ นะฮะ ก็แสดงว่า daily chart มันชนะนะครับ แล้วก็ถ้ามันปิดสูงกว่านะครับ เก้าศูนย์หกจุดสอง อันนี้มันจะวิ่งขึ้นนะฮะ แสดงว่าเงินจะวิ่งกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่ามันทำไหมฮะ มันจะทำหรือไม่ทำนะครับ
ค่ะ
นี่คือตัวตัวของตัว
อืม
M นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวตัวทองคำนะฮะ
ค่ะ ค่ะพี่
ตัวทองคำก็จะเป็น sideway ผมดู indicator นิดหนึ่ง ทองคำนี่แบบว่า sideway แบบว่า sideway แบบตัวแม่เลยอะ
Spot อืม
คือ side sideway แบบตัวแม่คือ sideway จริงๆเนอะไหมฮะ
ค่ะ
sideway แบบว่าออกข้างแบบไม่ไม่ไม่ได้ยังไม่บอกทิศทางเลยเลยนะฮะ เราก็ต้องดูนะครับว่าทองคำนะครับ ถ้าปิดสูงกว่าหนึ่ง หนึ่งสองสี่เก้านะฮะจุดเก้าหนึ่งสองห้าศูนย์ละกันก็จะขึ้นนะฮะแต่ถ้าปิดต่ำกว่าหนึ่งสองสองหกจุดเก้าห้าก็จะลงนะฮะ
ค่ะ
แสดงว่ามัน sideway อยู่ในกรอบเนี้ยยี่สิบห้าเหรียญนะฮะ
อืม
เพื่อรอเลือกทางตอนนี้ยังไม่ได้เลือกนะฮะ
ค่ะ
ใครเล่น future พวกนี้ต้องทำตามทำตามระบบนะครับ
ค่ะ
มันให้ทำต้องทำนะโดยเฉพาะการ stop loss นะครับ
อืม ค่ะ โอ้โห
อย่าอย่าไปฝืนนะครับ แล้วก็ stop loss ไปขาดทุนไป แล้วก็พอมันให้ทำใหม่ทำนะฮะ
ค่ะ
อ่าอย่างเมื่อเช้าเราดูนะครับ ว่ามันให้ทำตรงไหนนะฮะ เราดูนิดนึงถ้าเราดูสัญญาณแท่งเทียนนะครับ เราจะเห็นว่า สิบเอ็ดโมงนะครับ เพราะนั้นตอนบ่ายสามเปิดมาเนี่ยนะครับ เป็นสัญญาณ long เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอบ่ายเปิดมาเนี่ยสัญญาณ long ตั้งแต่ราคาเปิดเลยนะฮะจนถึงตอนนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณบอกให้ short นะครับ
ตัวตัวตัว future series M ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ถ้าถ้าใครดูระบบก็จะเห็นนะว่าเมื่อวานปิดสูงกว่าทีแล้ว
อ๋อ
confirm ไปทีหนึ่งแล้วก็งองแงงงองแงงหลอกเราตอนเช้าอะนะหลอกให้เรา short อะนะ
ค่ะ
แล้วก็
พลอย
พอตอนบ่ายเปิดมาก็เป็นสัญญาณ long เลยนะฮะแต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอกว่าให้ short นะฮะทำตามมันเถอะนะครับ
อืม
อย่าอย่าไปอย่าไปแบบดูถึงคนที่เขาบอกว่าเนี่ยมันจะขึ้นไปตรงนี้มันจะลงตรงนี้เขาไม่ได้ถูกต้องทุกครั้งนะฮะ
ค่ะ
เขาถูกแค่บางครั้งนะฮะแต่ถ้าระบบนะบอกเลยนะครับเมื่อตอนบ่ายเปิดมานะราคาเปิดเลยนะครับแปดเก้าห้าเนี่ยเป็นสัญญาณ
อืม
long นะฮะ คนที่ฟังเรารู้เรื่องคุณเรียนระบบเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้โม้นะฮะ
ค่ะ
คือเราไม่ได้มาพูดทีหลังไงเพราะว่าทุกคนเห็นพร้อมกันหมดเลยว่าอ๋อสัญญาณ long มันเกิดขึ้นตอนบ่ายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สัญญาณเตือนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ปิดสูงกว่าอะไรเนี่ยคือคนที่เรียนมาเนี่ยจะเข้าใจที่ผมพูดแต่ถ้าคนเนี่ยที่ไม่ได้ไปเรียนกับเราไม่รู้จักระบบเราก็จะบอกว่ามึงมาพูดทีหลังนี่หว่า
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้มันคือปัญหาไงฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่เรียนกับเราสังเกตว่าจะไม่มีปัญหารอบรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประสบความสำเร็จสูงมากนะฮะ
ค่ะ
ผมรู้รู้ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ
อืม
รุ่นนี้พอวันตอนจำตอนรี เมื่อวันเสาร์ได้ไหมครับ
ค่ะ
ผมถามว่าใครรอดบ้างยกมือพวบเลยเห็นไหมฮะ
อืม
คือทุกคนรอดหมดแล้วทุกคนรอดทุกคนเบาใจทุกคนแบบสบายใจแล้วกับการเล่นฟิวเจอร์บางคนก็เคยเล่นมาร้อยสัญญารู้แล้วว่าต้องเล่นยี่สิบก็ชนะนะฮะทุกคนเริ่มรู้ทั้งหมดแล้วก็เริ่มมาทำนะฮะนะครับซึ่งซึ่งเรื่องนี้เรื่องสำคัญมากคุณมอนเรื่องของฟิวเจอร์นะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะพี่
ถ้ายังไม่เรียนนะผมว่าพูดจริงนะอย่าเพิ่งเล่นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเรามีเปิดเดือนกรกฎาคมใช่ไหมเดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวหาว่า
ใช่ค่ะ สัปดาห์แรก
คือเดี๋ยวหาว่าเราเนี่ยมาขายคอร์สอีกนะฮะ
ค่ะ
คือคนที่ผมมีลูกค้าอยู่นะลูกค้าที่ไม่เป็นแล้วเล่นเล่นฟิวเจอร์ผมเสียดายตังค์เขาหน่อยไหมฮะ
ค่ะ
คือเขาเล่นหุ้นเนี่ยถ้าเขาไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเงินสมมติเงินล้านเนี่ยกว่าจะหมดเนี่ยมันเป็นเวลาหลายปีนะ
ค่ะ
แต่จะเล่นฟิวเจอร์ล้านนึงนะบางทีเดือนเดียวหมดเลยนะ
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะเรื่องแค่ห้าสัญญาสิบสัญญาเนี่ยล้านนึงเนี่ยเดือนเดียวหมดเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ายังไม่เรียนอย่าเพิ่งเล่นเชื่อผมเถอะนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ขอกันเลยนะครับว่าอย่าเอาเงินมาทิ้งในตลาดเลยนะฮะ มันมันมันน่าเสียดายนะครับมาเรียนก่อนนะครับหรือว่าเล่นเป็นก่อนหนึ่งสัญญาอะไรเงี้ยนะครับลองเล่นไปก่อนอย่าเล่นเกินหนึ่งสัญญานะครับคุณไม่มีทางเอาชนะไม่ได้หรอกนะครับผมพูดตรงๆนะครับถ้าไม่มีระบบแต่ถ้ามีระบบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวันที่สัมมนาก็จะมีคนที่ไปพูดให้ฟังคนถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาพูดชัดว่าเขาใช้เวลาสองปีแล้วเขาก็ไปเรียนที่อื่นเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่าของเรามันถูกใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วสองปีเขากลับมาสร้างระบบเขาเองก็คือใช้ของเราเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับและและและใช้ที่เขาไปเรียนจากคนอื่นไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามันก็ใช้ของเราทั้งร้อยนั่นแหละ ถูกไหมครับ
ค่ะ
มาเรียนก่อนมาเรียนก่อนนะครับแล้วจะจะได้ประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ได้ค่ะ พี่นิพนธ์ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ